สบายดี สบายดีพ่อแม่ป้าลุงเบิดสู่คู่สู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาคือเก่า มาพบพ้อกับน้องอ้อมในมื้อนี้ ในบรรยากาศยามแลงๆ เบิ่งแดดแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากน้องอ้อมเลิกมาแต่โฮงเฮียน คุณแม่กับน้องต๋องเพิ่นมาหว่านแหเอาปลากับกบในหนองน้องอ้อม ไปฮับชมฮับฟังกันเลยว่าเพิ่นสิได้ปลามาเฮ็ดกินแลงหรือบ่ ไปกันเลย ตอนนี้น้องอ้อมกะลงมาฮอดหนองเป็นที่เรียบร้อย เบิ่ง มื้อนี้ฝนบ่ได้ตกเด้ มื้อนี้มีแดด มันสิมีอยู่บ่ปลา ถ้าเบิ่งกันเลยว่าเพิ่นสิได้หรือบ่ น้ำมันไหลออกไปหมด ถ้าเบิ่งกันเลยว่าเพิ่นสิหว่านได้บ่ มื้อนี้ก็แดดแฮงแฮง บ่มีฝนเลย ว้าว โอ้ หว่านแหกะบ่แตก สิได้กินอยู่บ่น้อ หว่านแหกะบ่แตก เพิ่นหว่านแหบ่แตก จะสิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ได้บ่ตอง ไปเบิ่ง ปลาตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่บ่ โอ้ ตัวใหญ่เติบ
มึงก็เงี่ยงมัน มึงก็หักดีกว่า
โตบ่ได้ใหญ่ปานใด เบิ่งเพิ่นสิหว่านอีก เพิ่นสิได้บ่พี่น้อง แตกอยู่ อ้าย มาลงน้ำ ไปลงน้ำ สิได้บ่น้อ ได้อยู่บ่ <laughs> บ่ได้ <laughs> เพิ่นว่าหวานแฮกกับบ่แตก บ่ได้กิน บอกคำเดียวว่าไม่ได้กินหวานแฮบ่แตก <laughs>
หวานแฮบ่เป็นน้ำกอง
คนได้ปลาใหญ่
ฮักเงี้ยงในป่า
ตัวใหญ่บ่ต้อง เบิ่งหา
มันก็เห็นมันขึ้นบัว
โอ้ตัวใหญ่อีหลี
แรมได้บ่แซวแห้งตัวบักไง
อ้าวนะฮั่น
ทำเห็ดมือนี่หายอยู่ เอาพี่เอามาพี่กระสอบหนึ่งปะเท้า
บ่คุหั่นแหละ
เอามาขู่เป็นยัง
ได้สองตัวแล้ว
ต้องพ่อมึงมาเลยต้อง
ไปชอบ
แม่
เพิ่นบานอีกแล้วน้องอ้อมถ่ายประทานเก็บปลาชิวหน่อยอุ้ย โอ้กระปู เฮ้กระปู
งุ้มบ่ปะเท้าบ่งุ้มก็ได้
งมมึงงมก่อน มันคาไม้ได้
เอ๊ะ ปู
งมมันก่อน นี่ผ้านี่ได้
เอ๊ะ
ผ้าฉลามนี่ หน้าตอง กาบไม้นี่ เอาแกลบ
เบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่
แลมได้ทุกฟันของตา
มันออกมาเนาะ
ออกแล้วออกแล้วครับ
ออกเลย
ออกแล้วในตีนกัน
ว้าว
โอ้ย สาวตุ้งก็ลงมากับลูกเพิ่นสบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> โอ้ย เบิ่งน้องตองเพิ่นสิวาดอีกแล้ว
อันนี้มาอยู่
โอ้ยหวานแฮกก็บ่แตก โอ้น้องเสือ
ได้กระโตก
ถ้าเสือถ้าเสือ ปันกันคนละโถมาแจวแรง มันว่านแฮบ่เป็นนะ โอ้มันยังลงมาอยู่
น้องน้อยๆเท่านี้ มันหนาสิเบิดแล้วป้าหวาน3 บาทนะ คนหวานแฮบ่เป็น
นั่งเบิ่งมื้อเช้ามันขึ้นบน เสือขึ้นมาไม่เปื้อนนะบอกว่าเพื่อสิได้เอาคู่ไปใส่กระปุกแอนออน
เบิ่ง บ่ได้ ได้แต่กระปู
เก็บหอย
น้องสร้างคนอยากลงลินน้ำได้สร้างลินน้ำพี่น้อง
หนาวลูกหนาวลมพัดโจยโจย
ฮะไปจิตแบบนั้นเอาบัดนี้
อย่าแก้ลูกอย่าแก้ เหี่ยวก็นั่งเหี่ยวบ่ต้องแก้นั่งลง เบิ่งนี่นี่มันแพ้
สบายดีโดย เพิ่นซื้อม่วงมาใส่
อย่าไปกวนมากวน
พูด
นี่มองหน่อยมองใหญ่มีเบิร์ดเนี่ย
<laughs> เพิ่นสิเอามาใส่เอาปลาดุกน้อย เบิ่งถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่
ปลาเขาไปทางเนี่ยมันอย่านั่นแน
ได้ได้เฮ้ยได้ทรงสูง
่
อย่าได้ปลุกเด้อ อย่าไปใกล้น้องไว้มาเสียงตกลงน้อง เลยงุ้ม งุ้มได้ เดี๋ยวมันดิ่นลงมา เดือดลงน้อง
ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่ตัวนี้
เอาไว้เจียวแรงมีน่ากิน
เห็นแต่กระปู
เดี๋ยวแต่กระปูอาญะอยู่ ปูเก็บมาซุก
มีแต่กระปู
โอ้ พี่น้อง
ปลาบางเพิ่นได้สองตัว
เขาคือว่ามันของหูไปละ
บักใหญ่ๆ
โอ้ใส่อยูสับปะดุกยังเหลือไอเวทกับใส่
วันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้เอาบ่หวาน
เปียกแล้วเฮานี่
ลงวันลงงมปลาสิไว้มันเปียก
บ่อยากเปียกมันไม่ต้องนะ
ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่
อุ้มกระยามัน
อืม อันนี้ก็เก็บปลาคอน้อย ถ้าเบิ่ง
ไปได้ไหมไปได้ไหม
โอ้
ไปเบิ่งดู
ทางคุณน้องตองกาพากัน สะในจะลุกน้ำน้อยๆนะมันบ่มีดอก
โทรศัพท์
ท้าวโต้งเพิ่นก็ถ่ายคลิป ให้ผัวเพิ่นเพิ่นก็ถ่ายคลิปคือกันพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็ บ่มีฝนมีแต่ลมกับแดด อันนี้ได้บ่ฮะไปเบิ่งกันเลยว่าเพิ่นสิได้บ่ คุจ้า <laughs> ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่เพิ่นว่าโตบักไง โอ้
เฮ้ย
ไง
<laughs>
ตัวแท้
มันกล้าจับมันชูนดูสิ
แต่เบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่
นี่แหละ
งมปลาประเด็นปลา
จับไว้ทันมันเลยปลาดุก
<laughs>
ออกแล้ว
เพิ่นกำลังงมเอาตัววางเพิ่นหว่านแหลงไป
อ๋อมันลงกี่ตุ่ม
แต่เบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย <laughs> ฮะ สงสัยสิบ่มี
ถือว่าได้บางอย่างเลย ถือว่าเลยเดียนๆค่ะ พักหลู
โอ้ยอยากกินปลาก็ได้กินนี่หรอก
บ่ได้ <laughs>
โอ้ยกูอยากอะไร นี่ปลา
นั่นคือได้ นั่นเขาเซลโต๊ะอยากล่ะ
ว่า ไปหาเอาเลย
ตายละโต
ขู่เหือขู่มีปลาไปช่างเลย อันได้ไปเอากระโปะฮะ
เพิ่นว่า
เอออย่ามาก็พ่อมันเลยอย่า
เฮีย กระเพาะอันนั้นกระเพาะขี้กระเดือน
กี่เดือนกูสับ
เบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่
เจาะได้วันงาน
อย่าโยนมาก็น้อยลงน้ำเด้อเธอ
ฮะ
เด้
เด้เห็นบ่ปลาหัน
พูน
แม่เชื่อ
อ้าจิลงลงแล้ว อ้าเรียบร้อย ลงกะกัก
ย่างตัวหน้ามังโพด
บ่เห็นได้ละกะ <laughs> เออ
อย่างงมป่า
ปลานิลน้อย
ฮะ มาก่อนมาก่อน
บ่ได้
ฮะ
เต้นออกล่ะ
ว้า
ตายให้ได้ชื่อเสียงวะ เอาให้ควงเอาเชื้ออ้าว มันบ่มีป่าก็ได้
สบายดี มาเด้อพี่น้องเอ้ยมางมปลาน้ำกันเด้อ
เพิ่นกระถ่ายคลิปได้พี่น้องเอ้ย
นี่นี่โอ้เห็นบ่เขาบอกใจสัง
แล้วอยากได้แก้วได้โบแมนคอนเทนต์ได้อยากได้ปลาดุกแก้วแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เอาบ่ทักเอาบ่ทัก
อยากจะพูดเจียว
นะ
มันเดี๋ยว
นี่นี่
แก้วสองตัวนี่คุ้มเลยนี่
มีป่า
นี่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 ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยเด้เพิ่นได้มันเศร้าอยู่ตัวทำแคนนี่
นี่ นี่ โอ้
ตาบอก
อะ
เนี่ย
เก็บเอากระปู
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมางมน้ำปลาในหนองนี่น้ำกันนี่พี่ปิ้งก็ได้หลายนี่ ปิ้งได้หลาย นี่นี่นี่ตัวนึงเห็นบ่หันหัน
คนมางุมปลา <laughs> พ่อแม่น้อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้ำมันใส่
ลงสอนใส่ดูนะตอนนี้
ติ้วนะลูกก็เฮ้ย
ยังไงก่อน
นี่ข้าวที่สอนข้าวเรียน
มันคือมืดกับปลาขอเรียกว่า สอนเบื้องหาปลาเฮแล้วมาไล่แล้วมันลงจมหมดแล้ว
เรียนเงา
เพิ่นถ่ายคลิปลงเพจ
จมเพียงพี่
Facebook เพิ่นบ่ได้ถ่ายลง YouTube พี่น้องเอ้ย
ใส่น้องเก่าไปแล้ว
คันว่าเพิ่นถ่ายลง
น้องนี่นะน้ำใสเลยมาใส่
YouTube นางอ้อมสิบอกชื่ออยู่เพิ่นถ่ายลง
น้ำขุ่นนี่ใส่ได้เสียมากิน
Facebook ซื่อๆ มา ว่านขึ้นฮอดบกได้บัดนี่ <laughs>
ลูกชายคือมันนุ่มน้ำหวาน
ผู้น้อยก็งุมน้ำโว้ยปลาดุกก็บ่ปักเพิ่นนะ
เห็นช่องตัวงุมของเขาละนี่ตรงไหนได้ เห็นดอกแค่เขาคือเจ้า
บ่โดนบ่โดน
เบิ่งเพิ่นสอนเอาได้บัด
โอ้แดงแยงเพิ่นก็ได้
แยงกันเลยปากกินกุ้งเป่งเป่ง
มีแต่ขี้ตุ่ม
ได้แต่ขี้ตมก็ไปลากเอาแต่ขี้ตมเหรอ
โอ้ใส่ตุ้มคักได้นี่ปลาซิวหน่อย
สอนก็สอนบ่เป็นสอนก็ได้
อ๋อหาใส่เกลือ
พอซิวมันลงเบิดแหละ มีแต่ขี้ตุ่ม ลินเล็กน้อยพากันลินขี้ตุ่ม มากอง <laughs> ห่าน
เบิ่ง
บ่มีเป็นกระถ่ายคลิปเด้พี่น้องเอ้
เบิ่ง
ย
สาปลาเพื่อนปลาตัวปลาเพื่อนบักได้หลายได้พี่น้องก็เอาบ่มี
เป็นเหตุคลิปเลียว
ปัญญาเอาดีๆฮะ นี่ทายให้พี่ให้น้องเห็นนี่ พี่น้องนี่เบิ่งเด้อนี่พายเพิ่นขาดพี่น้อง ถ้าว่าพายบ่ขาดนี่แห้งปลาแห้งสิหลายเด้อพี่น้องนี่ นี่เพิ่นมาป่านพายนี่
นั่นมันชมเกิดแล้ว
มื้อนี้หั่น
โอ้ย
เพิ่นถ่ายคลิปลง Facebook เฮ็ดคลิปเลียว
เพิ่นมาป่านพายเพิ่นว่าสิ เฮ็ดพายใหม่แล้วก็ ให้ พวกลูกพวกหลานเพิ่น
เพิ่นพากันเป่งน้ำออกเพราะว่า
ว้าพี่น้องเอ้ยพุ่นน้ำไหลแห้งแท้พุ่น
ที่ งมปลาเพราะว่า หวานมันบ่ได้ต้องใช้วิธีนี้ค่ะพี่น้อง
ว้า เพิ่นสิพายน้ำออกมาแล้วเพิ่นสิเอาปลาเขียน
มาเอาเงินมาทำไม
มาฟังเองนะ นี่นะฟังเอง
โอ้ปลาซิวไปหมดแล้วเอาแนวมาตรงเร็วๆ
มาตองยังมาตอง
ตายให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อยามแดงเด้อพี่น้องนี่เบิ่งปลาเพื่อนนี่
พุทธอีกอย่างนี้
ปลาจ้ะ
มันบ่ไหลแห้งเลยนี่
อย่าเพิ่งให้เด็กน้อยลงเจ้คนเนี้ย
เพิ่นกะ
นี่พี่น้องนี่ปลาตัวใหญ่นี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 ่ คุณกุบเอากุบเอา
โอ้ย
<laughs>
มันน้ำบ่ไหลแค่มา
ไหล
ไหลมันก็บ่แห้ง
บุญ
แล้วก็พูดแหละปล่อยไปพ
บ่แห้งมาขุดอีกสูอง
นบอกว่าพายมัน
เอาลงอีกนี่
รุด
พี่น้องนี่มีแต่ปลาดุกปลาคอนี่พี่น้องนี่
พอแล้วหาน้ำมันไหลลงเองมันดอก
นี่ ปลาตัว
มา ลงซะก่อนนี่
กูนี่เต็มคู่ดิวะเครื่องคู่หรือว่าเต็มคู่
ที่มา
ต้องเป็นการทำพิธีขุดแล้วก็ให้น้ำมันไหลไปพุ่น
ละ นะ
แล้วก็ อัดมาแล้วมันเป่งออกหมดแล้วก็อัดไว้
คือสิดูอยู่มาเนาะ
นี่นะ
ก่อนมันจิลุนี่มันมีกระตอไม้เพราะว่า ตอนนั้นเห็ดคันบ้าใหญ่แล้วมันกระตอไม้มีกระปูมันขุดแล้วมันดินมันเสาะ ไปเลยก็เลยขาดไปแบบนี้แหละ
ปล่อยมันขาดไปโลดปีหน้าจกใหม่
โอ้ยเลิกอะไร
ปีหน้าให้รถก็มาโจกให้ แค่ บ่ฮอด10 ล้าน
หาล้านก็ได้เลย
5 ล้านกะ จกบ้านขึ้นเซ ค่ะ เอาอันนี้ตรงอัปปาซิว
งูงู
งู
งูงูเพื่อนแม่มาเชื่องูใหญ่
พี่น้องเห็นบ่งู
งูใหญ่งูใหญ่เพื่อน
ผ่านไปลงแล้ว
มันน้ำขุ่นไหลมันโลหัวขึ้น
งูดีแต่มันบกกัดเด็กน้อย
เอาแฮวานเอา โอ้เพื่อนสิตีงูก็ได้ไหมก็ได้
โอ้ยไม่ก็สมัยแค่ก้นนะ
ตัวแล้วหัว
น้องซ่าก็ว่างูแม่ขี้ตัวว่ะ แม่ว่างูงูแม่ขี้ตัวหมดนะ
หลาบลงมาหลาบลงมาให้สิ
เพิ่นสิหวานเอางูบ่ฮู้ว่างูหยัง งูที่อยู่ในน้ำก็ไม่ใช่งูหยังดอกถ้าบ่แม่นงูป่า
บ่ได้ บ่แม่น บ่งูหยัง
นี่แก
บ่อยาก
<laughs>
นี่ป้า
เพิ่นได้ปลา
เอาไหม
ปลาน้อย
นี่ มาเด็ดปลา
หมากันลอยลิ้นน้ำ
มุดไปกิดมุดเอาปลาไปกิด กิดเอ้ยมุดเอาปลานี่ลูก
เพิ่นอาบน้ำ
มุดเอาปลาเร็วๆ
เบิ่งเพิ่นสิหวานแฮ
เออไป
บ่
โอ้แล้วเนี่ยคนกา
มันลอยลายจับปลา
คือการพูดมันต้องแบบนี้ เอ๊ะ
โอ้ยมันบูทางอื่นบ่หรือว่ามันเป็นหยังอะนะพี่น้อง มันลอยก็ไปก็มาอยู่
มันได้กินงูมันกี่ดีแหละ เออ
มันลอยหางตัวงูเมื่อกี้นี่อะไรอะเงียบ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 อยู่
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อ้าวคือผมปั๊บเลย
ก็ได้เลยดิค่ะ
กล้องมันไว้จนเบิด
เรียบร้อยขึ้นแล้วเมื่อกี้นี้มันลงมา ในแยงแล้วมันก็ลอยไปอีก เบิ่งว่า
ค้อนเขาหลิวขึ้นใหญ่ใช่ปะ บ่ปะเท่า โอ้คุณยังคักวัน
เฮ็ดหยังก็เฮียนะ
ไม่ยังมึงมีปะ
งู
งูวะ
งูมันเต่า เต่าเหนียว
เบิ่งว่าเพิ่น
ยิ่งเด้อ
จีเป่งน้ำออกบดหรือบ
งูมันอะไร
มากูน่ะไปงูปลาน่ะ
่ถ้าหากชมมาฟังกันเลยพี่
ปลาโขมันหลาย
อย่าไป
น้อง
เป็นนะ
เนาะก็
ว่าน้ำมันจี
น้อยโอ้ยนะ
มืดตอนจักโมงตอนนี้กะ 4 โมงแรง
เขาบอกโอ้ยบอกว่าปลาหานายที่จม
ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นจีเป่งน้ำมืด
ก็มีได้เนี่ยโอ้ปลาลายกับกูน้อยน้องกูใหญ่
ออกบดจักสัวโมงตอนนี้4 โมง
แค่เนาะ
4 โมง 22 นาที
ต้องจับไปเลยเนาะ
เมื่อกี้เพิ่นเห็นงูพี่น้อง
งูหยังงูแต่แหบ่ทันกะ
เอ๊ะ
อย่า พูดมันคือพูดแล้ว
ปูประตูเพิ่นสิตาตีงู เพิ่นอยากรู้ว่างูหยัง ไม่บางเพิ่นสิตีกะ
อันเด็ก
ใช้งูหนาวมะ
มุดตู้
ป่า
ไง
บ่งูมีพิษ
เพิ่นเมื่อกี้นี่มันอยู่ในตีนน้องตองเพิ่นบ่เห็น
แม่กูเป็นตาย่านแท้
อย่าไปตีมันอย่าไปตีมัน
แล้วจะเอามาปิ้ง
งูเจ้าถอกเจ้าถิ่นในแถวนี้ฮะ ที่บอกที่ว่าจะเถื่อแนวแนว
เฮ้ยที่มาอยู่ในน้ำโอ้ย
เอองูจะถึงกระดูกทั้งห้องบกนะ
มันจะกินมันก็อยู่กับโคได้ไปหานะไหม
อ๋อไปจอด
นั่น
ยังนะมา
บอก
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ขึ้นใส่เบ็ดนี่
เพิ่นสิขุดให้มันกว้างๆให้น้ำมันไหลแห้ง บ่ทันใจ
โอ้ยได้ปลาเตี้ยวบักลายบักแข้ง
เอาคู่ไปเสีย เสียเอาคู่ไปสร้างเอาคู่ให้ไอ้เฮีย
มาคอกับกูตัวนี้
ทางคุณก็เก็บกระปู
เย็นบอกกินนะ
จกไปฮะ
จกฮัก
ให้แล้ว
คุดไปคุดมาปะจกฮักพี่น้อง <laughs> สิคุดจังไดละบัดนี่
จกคนน้อยฮะ
ทางคุณก็งมปลา
บอกออกมาแม่ พกไม่กูเห็นแน่งูห่าน เนี่ย
เบิ่งเพิ่นรุ่นตีงูอะเด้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 
ลาพุ่น เดี๋ยวฮะ เอานะแม่ตีนะแม่
บ่ถึก <laughs>
ถึกอีกแล้ว
ถ้ามันเกิดงูหนักเขางงแล้ว
ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิ ตีมันได้บ่
เดี๋ยวอ๋อจะไหนตีงู เบิ่งเด้อไทยเอาคนเด้อ
ที่ไหนที่ไหน
มุกขึ้นมาคนหลาย มันหูว่ามีคน
ทางพุ่นก็งมปลาทางพี่ก็รุ่นตีงู
เยี่ยม
เรียนแม่มึงบอก
เด้เด้เด้มันขึ้นมาแล้วโอ้เน็บออก ขี้ตมเต็มตา
ป้าโดดตีเลยโหตาย
บ่ถือ
เอาบีบน้ำมาเสี่ยงโลก โอ้เสี่ยงมันยังตาย
เดี๋ยวขอที
เอาไป
ผู้ทางผู้
แหมขวบแล้วหันเรียบร้อยอยู่มาข้างนอก
วับ
ทับลงไปไหนฟาดได้ไหม
เรียบร้อย
มันรอดไปแล้วปลา
รุ่นตีตั้งนานเราอะ
ตีก็บ่ตี
นี่ดินี่ดิ
นี่เอาได้ไหม
นี่โอ้ยลอยลอยไปไปไป
เอานะแม่
โอ้ย
เก้าไปเหี่ยมึงนะ
ไม่สิเพิ่นตี
ยากเลยมาต่อ
ยับออกแม่เชื่อล่ะ
งูปลาอันนี้ฮะ
เพิ่นได้ปลาพี่น้องได้ปลาอีกแล้ว
ตัวนี้ได้จับหมดนะฮะ
มึงว่า
เอาแล้ววะตัวนี้
อันเดียอันเดียอันเดียฮะนะ
เอาแล้ววะ เอาก็เอา
เอามา
เอาเอาละ
แม่มู
อันนี้
เอาเร็วเร็วเร็วในตีหนึ่งเออ
ไป
เพิ่นเห็นอีกแล้วอันนี้
คืนนี้เราคืนเอาตีมาหน่อยก็เด้อบัดนี้ฮะ
ตีแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
ได้บ่ ตายเด้อเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่เห็นจ้อย
อีแม่ ยังต้องเพิ่นเห็นอีกแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยอมแล้วสิเลยเรียบร้อย
บ่ถือ
ถือดอก
หากินบ่ได้แล้ว
ตี
ถือดอก
นู่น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 
พูดพูดพูดกันนะพูด
จับหางซื่อ เอาไปเอาไป
อ้าวน้องฟาดหัวกัน
ถือดอก
ตีนะผู้น้าผู้เฒ่าไปตีขี้ดิน
บ่ถือกเพราะว่าตีงูในน้ำมันบ่ตาย <laughs> เพิ่นว่ามีแนวตอดเพิ่น
แล้วไม่แล้วว่านี่เนาะ
โอ้ย แล้วว่ารุ่นเดียวกัน
อันนี้เลยฮะ
นี่ฮะ
เพิ่นใส่มองเอาบัดนี่
ห้ามขึ้นแถวนี้ได้ย่านกันได้เนี่ย
ขึ้นจากแรงเลยไหม
หนูขึ้นอยู่เตะแล้วแหละ
เด็กอีกแล้วมันย่านตาย เออมันตก
ใจ
ใส่มองเอาบัดนี่
ซะมันนี่พากันซะมันนี่
เนี่ยงูในหัวจังเดี๋ยวฮะในตีนน่ะบ่เห็นงูจังวะ เห็นหัวเสร็จมันจะเบิ่งเปียกลองเห็ดให้เด้อ
เลยน้องตรงนี้คือเลยแม่เนาะ
โอ้แกเด็กไม่เอกเขาเจ็บ
งูป่าไม่ต้องญาติมันดอกจับแกงจนท้องฟ้า
อ้ำงูตัวใหญ่จับ
เบิ่งวันนี้
มันตีงู
กูต้องแรงแล้วยังมือตายตับอ่ะ
โอ้ยตายจนได้
ป้า
มันบริโตใหญ่ ไปปิ้งกิน
ตัวจะจ่อยมั้ย
หาแกงสิคน
เอาเกิดกูหาย
บ่มี โมบกจักเถื่อน้ำกะ
กัน
หามันเห็ดเรียบร้อย
อย่าใดมัน อย่าใดมัน
ตอนนี้ก็ค่ำแห้งแล้วน้องอ้อมสิขึ้นแล้วฮะว่าให้พวกคนพากันนั่งเผาม่วงอยู่นี่แหละ น้ำก็บ่พูดแหละมื้ออื่นพูดแหละมัน จึงสิบก
โอ้ยหายมาหาขามเบ็ดกู
จ้างกับบบกมื้อนี้ฮะ
เอาตัวหนึ่งตัวสองตัวเอามาแจวเลย
ปลาที่ได้
เอาตัวใหญ่ตัวเดียวเดี๋ยวบ่เป็นไง
เออตัวนี้ตัวหนึ่งตัวสองตัว
บ่แจ้บ่ตัวเดียวนะ
อ้อมชิเมื่อแหละ พูดแหละมื้ออื่นจึงจะได้ลงพาพ่อแม่ป้าลงมา เบิ่งว่า น้ำมันสีบกหรือบ่บกสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่เข้ามาหาชมหาฟังคลิปน้องอ้อมตั้งแต่ต้นจนจบ บ่ขามโฆษณา น้องอ้อมก็ขอบุญขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ